สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยผม ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft ชีวิตรอด อี พี สองนะครับทุกคน ผมก็ได้ไปทำฟาร์มข้าวมาหน่อยนึงอะทุกคน อ่ะ อี พี นี้ผมก็จะมาแบบสร้างบ้านนิดหน่อยไหม หรือยังไง จะไปลงเหมืองด้วยเลยเหรอ อี พี เนี้ย เออ ประมาณนั้น ตอนนี้ผมก็แบบฟาร์มข้าวไปเยอะอยู่นะ แล้วปล่อยปล่อยข้าวเป็นตัวไป ฮะผมจะจัดของทุกคนเป็นไง โก้ดิ โก้ดิ งงดิ โอเค ผมว่าเดี๋ยวเราไปขุดดินมาสร้างบ้านดีกว่า ประหยัดก่อน ประหยัดก่อน อ่า ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มอีกที่นึงนะครับผม ผมใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะทุกคน เนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นถ้ำ เออ มาขุดดินผมจะไปถ้ำแน่เนี่ย อ่ะ ตรงนี้ผมก็ขุดดินไว้หน่อยนึงละ เดี๋ยวกัน ผมว่าต้องไปขุดดินที่มีประโยชน์นะเออ กดแบบให้ชีวิตที่มันเรียบๆนะ ฮึบฮึบฮึบ แค่ตรงนี้พอก่อน เดี๋ยวมันเละเกินปักไป เนี่ยตรงเนี้ยมันสูงกว่าที่อื่นนะ แล้วก็ แควกแควกไปเลย บ้านเราก็สร้างแบบงบน้อยหน่อยนะ ตอนนี้จนอยู่ เดี๋ยวเราประมาณสัก อี พี ที่เท่าไหร่เราก็สร้างบ้านแล้วกัน ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน ส่วน อี พี นี้เราก็จะมาทำบ้านกับลงเหมืองนิดหน่อยครับเพื่อน ไปหาเหล็กสักหน่อยอะ เออ ประมาณนั้น โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ดีมาชุดกว่าแล้ว เฮ้ย มีหมูด้วยเฮ้ย หมูมันเลี้ยงยากสุดนะ แนะนำอย่าเลี้ยงมัน เลี้ยงก็ได้นะ ไม่ว่า หมูใช้เลี้ยงพวกแครอทกับโปเตโต้ครับทุกคน แต่เขาเลี้ยงมันจริงๆนะ ใครชอบหมูก็เลี้ยงได้ หรือตัวเองเป็นหมูก็เลี้ยงได้ครับ เอ้ย ขอโทษครับเพื่อน
บูลลี่
<laughs> บูลลี่เนี่ย <laughs> ผมไม่เคยบูลลี่ใครครับทุกคน ผมเป็นคนดีพอ
แต่เมื่อกี้มันบูลลี่
เมื่อกี้ผมบูลลี่หมูครับ ใครไม่ใช่หมูไม่ต้องเสียใจนะครับ
เฮ้ยบูลลี่เร็ว
<laughs> บูลลี่หมูเกี่ยวอะไรกับคนล่ะ
คนที่อ้วน
เอ้ยไม่เกี่ยวหรอกวันนั้นมันหมู
โอ้โหบูลลี่
<laughs> เกินบูลลี่ครับทุกคน โอเค ผมได้ทำพื้นที่มันให้เรียบหน่อยนะ แล้วหญ้ามันก็เริ่มโตละ ตอนนี้ผมก็เล่นมาผ่านประมาณห้าหกวันได้นะ ผมฟาร์มมาหน่อยนึง ปลูกปลูกข้าวมาหน่อยนึงเนี่ย
ห้าหกวัน
เราสร้างบ้านตามเราตรงนี้ดีกว่า
มีพูดด้วยห้าหกวันในเกมนะไม่ใช่ชีวิตจริง
ห้าวันในเกมทุกคน ไม่ใช่ชีวิตจริง <laughs> ชีวิตจริงห้าวันนะ เกินไป บ้านหลังแรกเราทำไงดีเนี่ย โอเค ประมาณนี้ก่อน โค้งหน่อย โค้งหน่อย ทำบ้านมันแบบ บ้านผมก็สวยสุดนะ ผมสร้างบ้านที่สวยสุดแล้วในไมน์คราฟอะ เฮ้ยมันเล็กไปมากทุกคนนะอีกสักสักบล็อกอีกสักบล็อก เดี๋ยวมานี้เดี๋ยวมันงบงบงบหมดโอ้มาแป๊บเดียวก็จะมืดอีกแล้ว นี่ก็เป็น อี พี สองนะครับทุกคน จึ๊บจึ๊บเฮ้ย ประตูไว้ตรงไหนดีนะ
ข้างล่างจะมันเยอะจะมันอะไรนะ
อ่าไปบล็อกดีกว่า ดินมันเหลือครับทุกคน บ้านผมสร้างด้วยงบแพงมากนะดิน เนี่ยแพงดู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 มีราคา จัดจัด ต่อขึ้นมาอีกบล็อกแล้วกัน ผมว่าผมไปนอนก่อนดีกว่า เดี๋ยว มีซอมบี้มากัด พวกข้าวเริ่มโตแล้วแต่พี่หน้าเรามาเลี้ยงสัตว์ดีกว่านะ ข้าวก็พอมีแล้วเดี๋ยวเราไปตามล่าหาสัตว์มาเลี้ยงเลย โอเค หาหลังขึ้นกัน ว่าบ้านผมสวยเกินไปว่ะบางที เขาไม่เคยอวยตัวเองนะ บอกเลย ทุกคนว่าบ้านผมสวยปะล่ะเออคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ใต้ล่าง <laughs> จะมีใครคอมเมนต์ป่ะดิ เจ็บนี้อีกนาน ผมทำไปเรื่อยๆครับทุกคน ถึงแม้จะไม่มีใครดู มันคือความสุขของผม ดูดีจังวะ <laughs> วางถึงไหมเนี่ยผมวางมีแขนยาวนะผมเลยวางถึง ที่ผมกดอะ โอเคที่เหลือมาปูหลังคาดีกว่า ปึ๊บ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  ช่วงนี้ก็อยู่ในบ้านกันนะครับระวังโควิด โอเคนะ <laughs> เป็นไงผมคนดี ผมว่าดินไม่พอบ้านผมอะ โอเคเหลือมากี่บล็อกหน่อยเดียวนะเดี๋ยวดูในกล่องกันมีป่ะ เออเมื่อกี้กล่องผมเก็บไปอยู่ มีกล่องโอ้สามก้อนเออสี่ว่ะเฮ้ย <laughs> จะพออะไรไหมเนี่ย เฮ้ยหกก้อนมาน่าจะพออยู่นะหกก้อน เนี่ยพวกนี้ผมก็ไปฆ่าซอมบี้มาหน่อยนึงโอเคมานั้น ปึ๊บปึ๊บ โอเค เราเราย้ายของในบ้านเราดีกว่า ย้ายของในบ้านเลย ย้ายหน่อยเดียวพอแล้วของมาย้ายแค่พวกที่นอนนะ เมื่อผมคราฟใหม่ดีกว่าไม่ต้องย้าย ผมมีขวานไหมโอเคขวานผมก็ใกล้พังละ อ้าวโหกูขุดผิดอันอีกน้องเอ้ย โอเค เหลือกล่องไว้สามอันแล้วกันไว้เก็บพวกฟาร์มข้าวอ่ะมาข้างนอก โอเคเรามาย้ายบ้านอยู่ข้างในดีกว่า ฮึบ วางโต๊ะครับ วางอันนี้แล้วก็วางกล่องสองกล่อง โอเค อ้าววางที่นอนปึ๊บอ้าว โอเคบ้านคุณโคตรสวย ผมไม่เคยชมตัวเองนะ โอเคเดี๋ยวทำประตูให้ด้วย นะครับคาไปแอกไปด้วย สัก อันสองอันโอเค โอเคประตู ครับประตูวางสวย แล้วเราเตรียมของลงเหมืองกันดีกว่า เอาประมาณนี้พอเก็บฟักทองไว้ที่บ้านแล้วกัน ผมได้เชือกจากการขาย เอ็ม พี ซี นะครับ เอ็ม พี ซี ได้หลอดด้วยไม่ต้องสนใจ ผมมีขายเยอะพอ โอเคเราไปลงเหมืองกันดีกว่าผมเอาพวกไปไหมเนี่ยพวกบนดิน โอเคผมมีเหมืองอยู่หลังบ้านดิ น่ะ เจ้าของมันอยู่แล้วทุกคน เฮ้ยมาขโมยดินบ้านกูทำไมวะเฮ้ย ไอ้ว้าปะข้ามันไม่ได้นะ ไปไหนแล้วเฮ้ยโหไม่หนีวะลูกพุดลูกตุ๊ดอ่ะ โอเคลงเหมืองดีกว่าทางนี้ก็ได้ โอเคลงมาถึงก็เจอถ่านเลยนะ ผมเป็นคนที่ขี้เกียจขุดถ่านมากทุกคนบอกเลย แต่ถ้าเพชรอะผมขุดอย่างไวบอกเลย <laughs> เพชรแล้วก็ขุดแค่ห้าเม็ดพอนะทุกคน เราไว้ ทำฟอร์จูนนะทุกคนอืมประมาณนั้น ถ้าผมเวลถึงตอนนี้ผมยังไม่เคยตายสักครั้งตอนนี้ผมเวลห้าแล้วทุกคน <laughs> เวลเอ้ยเวลหกแล้วว่ะ โอเคขุดถ่านก่อน ถ้าเสียงดังเกินไปขออภัยด้วยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวครับช็อตกัน โอเค พร้อมลุยพร้อมลุย โอเคเจอเหล็กละหนึ่ง ก้อนปะเนี่ย ไม่เอาแล้วให้หนึ่งก้อนละ มาเอาสองก้อน โอเคสองก้อนก็ได้ถ้างกขนาดนี้เฮ้ยสามว่ะไม่เห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วไงโอเคสามก้อน สี่ว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเยอะแท้ หมด โอเคปักท็อตนะ โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออเออยิงกันเองแล้วไปไปมึงสู้กันไป ดิดิ ผมใกล้นี่ดีกว่า เฮ้ยมึงทำร้ายเขาเหรอเดี๋ยวเออโอ้ยมีสองตัวเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ เมื่อกี้ตุ่มเลยพังตุ่มเลยพังไว้โอ้ยังจะมีข้างในกัน ที่ทางกันเลย ขุดเหล็กต่อเลย โอ้โหถ้ำนี้ใหญ่อยู่นะ มีข้างบนอีกมีรอยน้ำด้วยเลยน่าจะเป็นน้ำที่แปลงผักผมเนี่ย <laughs> มามุมละหุ้ยตรงนี้เหล็กเยอะมาก มาดิตัวผมเอาตัวเปิดผมเอาตัวเปิด เออเรียบร้อยโอ้โหมันจะมาอีก อ้าวไอ้ว้ามึงมาอยู่ในตรงนี้เนี่ย เฮ้ยอย่ามองมันนะทุกคน บอกเลยมองมันเท่ากับชีวิตจบ <laughs> มันเป็นมาเฟียครับทุกคน อ่า วิธีสู้มันก็มีอยู่สองหลายอย่างนะแบบมันกลัวน้ำถ้าอยู่ในน้ำก็สู้ได้หรือต่อบล็อกให้สูงประมาณสามสี่บล็อกอะทุกคนแล้วตีได้ ประมาณนั้น แต่ถ้าเราฟาร์มทำฟาร์ม มันไอ้ของมันสำคัญมากเลยนะของมันสามารถไปสู้เรื่องมังกรได้มันต้องเอาลูกวาร์ปของมันอะได้จากตัวมันเมื่อกี้นะ แล้วก็เอาผสมกับแท่งเบสอะในนรกเดี๋ยวไปดูใน อี พี เท่าไหร่อะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าจะได้ใน อี พี เท่าไหร่ <laughs> อี พี เท่าไหร่เราจะไปนรกเลยเนี่ย ตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดแล้วลงเหมืองแป๊บเดียวเองนะลงเหมืองได้เวลไวอยู่นะทุกคน ผมก็จะพูดมากหน่อยนะผมเป็นคนพูดมากนะทุกคน ไม่ต้องเสียว่าอะไรกันเอา ทุกคน อี พี นี้ผมเจอเพชรปะ เจออยู่แล้วใช่ปะโอเคครับขอบคุณครับ กดไลค์เลยกดไลค์เลยที่ผมเจอเพชร
What the fuck?
<laughs> ไปทางนี้ดีกว่าปะ ผมเป็นคนหลงทางง่ายมากเลยนะครับทุกคนถ้าผมลงเหมืองนะ โอ้ยสีเขียวระเบิดเลยปะระเบิดเลยปะ ตูม แมงมุมกระจาย ผมขอไม่ขุดฐานแล้วกันที่เกียจขุดละ <laughs> ฉลาดด้วยละ โอ้หรือจะขุดดีวะเออขุดมั่งเถอะ ผมว่าเราทำที่ขุดเหล็กดีไหม ได้ขุดไว้หน่อยวะมันช้าจัด เฮ้ยมึงใครมึงเป็นใครกูสองตัว เฮ้ยกูยังไม่อยากแตก มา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 แน่จริงก็เข้ามาครับเออ มันก๊อปจริงๆ ผมว่าอยู่ลูกสุนธนูมาอย่างไร ทุกคนว่าผมจะค่ายมังกรเอพีที่อะไรเนี่ยฮะ เออกูคุยกับใครอยู่เนี่ย ใช่สิกูคุยกับใคร ขอไปที่พูดคำหยาบนะเพื่อน ผมวนกลับมาที่เดิมเว้ย ชัดเลยผมวนกลับมาที่เดิม แกคนเดียวก่อน ผมว่าถ้ามันวนดูดมั้ง จุดแล้วก็วน คนก็คนอะไรร้องไม่ได้ลืมครับพี่ครับ ขอขอโทษเจ้าของเพลงด้วยนะครับ
อยากไปนะโอเค
โอเคฐานเออขุดฐานมากได้วะสงสารคนดู ฟิล์มนักขุดฐานเออผมลืมบอกเลยผมชื่อฟิล์มนะ แล้วช่องผมก็ชื่อ Genius Is ผมเป็นนักกินนะครับโกโมนะครับไม่เกี่ยวหรอก
ต้องโม้จริงๆนั่นแหละ
ผมคิดแบบชื่อโง่ๆเออประมาณนั้นมันมีคิดอะไรไม่ออกอะตรงๆ
มึงโม้
ผมเป็นนักกินไงอ่ะกินเนื้อวัวไงผมกินของแพงทุกคน ถ้าเราไม่มีอะไรกินก็มากินในมาคัสนะครับ อย่าเลยครับผมหลอก <laughs> มันไม่ช่วยคุณอิ่มขึ้นหรอกครับ โอเค ทางตันมาทุกคน จบแล้วถ้าอะไรผมลงมาผมจะลงทางมานี่ โอเคเหล็กเอ้ยถ่านก็มีอยู่สี่สิบเอ็ดก้อน พอก่อนกินก้อนเดียวพอพี่น้อง เฮ้ยมึงเยอะจังวะ มันก็เกิดง่ายเกินเมื่อกี้เกิดต่อหน้ากูเลยนะ ซับ แตก ของอะ มาดูของตัวเลยเฮ้ย ได้ได้เหล็กมายี่สิบเก้าก้อนทุกคนคุ้มละ ว่ากลับไปทำเออกลับขึ้นไปบนบ้านดีกว่า โอเคเออเราไปทางนี้ทางนี้น่าจะทะลุอีกทาง เฮ้ยทางนี้เรามาแล้วนี่หว่า ข้างบนเราไปอ่ะเออข้างบนเรายังไม่ไป ทางนี้เราไปแล้วมั้งขอดูหน่อย เออเราไปแล้ว รถ โอเคทางตรงนี้เรายังไม่มาเนี่ย น่าจะเป็นทางข้างบนนะ ผมก็คราฟท็อตเพิ่มดีกว่าวะ โอเค เมื่อกี้ตัวอะไรบินผ่านเอา โอเคเรากินเนื้อหมูก่อนดีกว่า มีเห็ดด้วยนะครับผมขอไม่เอาแล้วกัน ไม่รู้เอาไปทำอะไร เนอะเห็ดเห็ดมันไว้ทำอะไรวะอยากรู้จริงๆอ๋ออ๋อทำซุป ซุปเห็ดสกัดง่ะ กัดเลย เมนูผมขายนะครับเมนู ถ้วยละสองบาท
ไม่ซื้อ
อันนี้ กดไปทางลิงก์ด้านล่างเลยครับ ถ้วยสองบาท
เออ
<laughs> ถ้าคุณเชื่อก็มานะครับดู
ใช่ใช่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เหี้ยแล้วโอ้โห มดกูตายแน่เลย โอ้โหอย่าอย่าร้องขอร้องขอร้องไปไป ไม่ได้ แตก โอ้โหส่งมาตั้งนานจบแล้ว โอ้โหแล้วผมมาเกิดไหนวะเนี่ย ผมมาเกิดไหนวะเนี่ย
พิกัดฮัลโหลพิกัด
เฮ้ยทุกคนผมจำพิกัดไม่ได้เอ้ยแล้วผมมาตอนผมเจอที่บ้านกัน <laughs> โอเคผมเจอแล้วทุกคนโหเดินมาประมาณประมาณสองที ไม่ผมจะตัดทำไม โอ้โหสองหน้ามัน สองตัวมันมัน นอนดีกว่า จึ๊บจึ๊บ ไปเข้าบ้านโอ้โหแม่งเปิดกูแล้ว โอเคเตรียมผมไว้ในบ้านปลอดภัยปลอดภัยอยู่ ปิดบ้าน นอนครับรออะไรบ้านมืดมาก นี่นะผมกลับมาเจอมันนั้น หายอะตายอะ จำคลิป อี พี แรกได้ไหมผมเดินทางอย่างไกลเอออย่าต่อยผมเลย เข้าเริ่มโตมากนะสวยมาก ผมมาเก็บ เก็บรอบๆแล้วกัน
มึงต้องกลับไปดูจริงด้วย
ไงก็คนคนไม่อยากได้ดูผมเก็บใครแล้วใช่ไหม ใครอยากไปดูเก็บข้าววะเนี่ย ฟิล์มชาวนา น่ะ ชื่อก็เท่เหมือนกัน
ต้องตัดต่อคลิป
ไม่ต้องตัดด้วยกดแอป
อือฮึ
เอาไปคลิกไปทางไหนไม่ได้ทางข้าม ไม่ได้จะหลงทางเหรอ จริงสิจะหลงทางจริงสิ อ่าทางนี้โอเคทางนี้ถูก สวยต้ม ขึ้นมาข้างบนดิ มาทางนี้เออ ดูไงของ <laughs> ดีนะของอยู่ เย้ฟิลที่ฉันจะสมมาไม่น่าพูดเลยตาย อี พี แรกในวันนี้ <laughs> ทุกอย่างจบลงแล้วโอเคทำหมดแล้วไม่มีแล้วเราต้องไปแล้วล่ะ ขึ้นบน จากเวลเจ็ดผมเหลือเวลแล้วนะ เหลือเวลห้าเออได้อยู่ จัดว่าผมกำลังขุดเหล็กเลยให้แม่มดมันโหดจังเลย โอเค เออโอ้โหจุกเลย จุกเลยครับพี่น้อง โอเคเรากลับกันดีกว่า เออ ตกหลายรอบแล้วเฮ้ยใจเย็นเลยเฮ้ย กินหายก่อนไม่ใช่ตายอีกนะ ตายก็ไม่ไหวแล้วนะ เอายังกินไม่เสร็จเหรอ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปหา เอ้ยตอนนี้เราได้เหล็กแล้วนะอืมก็ผมมีเหล็กอะครับทุกคน เอาใครมันทักเล็กเจออะไรไม่รู้นะ โอเคมันไม่คือกันดีแล้ว <laughs> มาดูกัน ครับจะเผาดีกว่าเฮ้ยผมมีพลังไฟโอเคเรามาเผาเหล็กดีกว่าผมได้ถ่านมาเยอะอยู่นะ แล้วเราก็ทำกระติกก่อนเลย เก็บของก่อน ได้เงินเยอะมาก เรารู้ก่อนอ้อยผมเริ่มโตยัง เขาบิ๊กผมก็ดูกันแล้วโอเคเยอะอยู่นะ ผมดูผมใส่อ้อยดีกว่าวะขี้เกียจรอมันโตนานนานอ้อยมันโตนานเฮ้ยเริ่มโตแล้วนี่วะ นานไงเนี่ยวู้ข้าวสวยมากทุกคนดูดิ ผมชาวไร่ครับฟิล์มฟิล์มชาวไร่ โอเคใส่ปุ๋ยเลย เปิบเปิบ เปิบเปิบ เปิบเปิบโอ้โหสวยพี่น้อง ใครน้องมึง <laughs> มกเดิม น่าจะได้อ้อยเยอะอยู่นะแล้วผมไปทำไว้หลังบ้านดีกว่า เปิบสวย ลงน้ำหมดอ้อยตัด เราเราต้องเลี้ยงวัวด้วยนะ อี พี หน้าเนี่ย โอเค อ้อยยี่สิบแปดอันได้อยู่ เราดูก่อนเหล็กเราไอ้นี่เผาเสร็จยัง เหล็กแล้วเผาเสร็จยังนะ อ้าว มาดูเหล็กแต่มาเปิดกล่องเลยนะ โอ้โหเกิน โอเค มาครับสักสองอัน ปึ๊บ เราทำบ่อน้ำไปด้วย เอ้า skeleton มันมาอยู่ในบ่อนี่กูได้ไงเนี่ย โอเคให้มันแช่น้ำไปทุกคน ผมทำฟาร์มลงบ้านดีกว่า ไม่ทำตรงนี้เลย โอเค ขุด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  ผมนายดำและนายแดง เคยดูว่าเวลาเนี้ยโคตรเก่า โอเค เราทำไม่ต้องทำใหญ่อะไรขนาดนั้นก็ได้ ทำเล็กๆไปก่อน โอเคประมาณเนี้ย โอเค เฮ้ยใจเย็นแหละ อ้าว โอเควางดิน โอเคกระติกน้ำอีกอันนึง โอเคเราก็เริ่มมีอะไรกินแล้วทุกคน อ่ะกินน้ำมาแล้วอะน้ำมันน่าจะกินได้นะ น้ำหาง่ายดิ ผมมีสองกระติกแต่ผมใช้กระติกเดียวทุกคนคิดดู ผมแม่งกัดจริงๆ โอเคในกระบอกหนึ่ง ตักคุณทำฟรีที่นะแถวเนี้ย เป็นไงผมสอนความรู้ความรู้ ฟังด้วยนะทุกคนฟังความรู้ อ้าวตักแล้วไม่เทกลับเลยนะเฮ้ย โอเคปลูกอ้อย เป็นไงปลูกอ้อยแบบอัจฉริยะ ปลูก โคตรอัจฉริยะเลย โอเคแล้วปลูกไปแถวนี้ก่อนมันตัดง่ายดี แล้วตกน้ำ โอเคปลูกนี่ก็ได้มั้ง เออง่ายกว่าเยอะเลย ไว้ โอเคพอดีเลยว่ะขัด เกือบเต็ม โอเคเดี๋ยวผมค่อยมาปลูกต่อ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ